สวัสดีครับ อยู่กับเราร้านวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์และผมแอดโอจากเพจวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับคลิปพรีวิวผลงานการติดตั้งกันอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในคิวของหมู่บ้านเวิร์ฟพระราม ห้า นั่นเองนะครับผมในส่วนของ สีที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสีขาวอบขาวนะฮะแล้วก็กรอบกรอบมุ้งเนี่ยก็จะเป็น สีขาวอบขาวเช่นกันนะฮะในส่วนของสีมุ้งเนี่ยก็จะเป็นสีเทานะฮะ แล้วก็รายละเอียดจะสวยขนาดไหนเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับไปเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปพรีวิวผลงานการติดตั้งของทางร้านเรานะฮะใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ผู้ที่สนใจในเรื่องของเหล็กดัดได้รับชมกันด้วยนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในผลิตภัณฑ์ของทางร้านเราเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาทางเพจวรรณิดาเหล็กดัดอินเตอร์ ดอท คอม ได้เลยนะครับมีแอดมินตอบให้นะฮะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ